มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยืนยันตัวตนใช้จ่ายคนละครึ่งวันนี้ พ่วงคัดกรองสิทธิ์เราชนะแบบอัตโนมัติ ยืนยันตัวตนใช้จ่ายคนละครึ่งวันนี้ พ่วงคัดกรองสิทธิ์เราชนะแบบอัตโนมัติ โดยถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องลงทะเบียนในโครงการเราชนะอีก วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า โครงการคนละครึ่งซึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพิ่มเติม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์แล้ว ต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จก่อน จึงจะสามารถเริ่มใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นั้น ขณะนี้มีประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วประมาณร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของผู้ได้รับสิทธิ์ในรอบลงทะเบียนครั้งนี้ โฆษกกระทรวงการคลังย้ำว่า ขอให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง เร่งยืนยันตัวตนและใช้จ่ายครั้งแรกโดยเร็ว ภายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ มิเช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ นอกจากนี้หากท่านยืนยันตัวตนสำเร็จได้ทันภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ข้อมูลของท่านจะถูกนำไปคัดกรองและตรวจสอบ เพื่อพิจารณาสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการเราชนะโดยอัตโนมัติ และถือว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่ต้องลงทะเบียนในโครงการเราชนะอีก เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผล หรือเปิดเผยเพื่อดำเนินมาตรการอื่นๆของรัฐได้อยู่แล้ว ดังนั้นระบบจึงสามารถนำข้อมูลของท่านไปตรวจสอบคุณสมบัติของโครงการเราชนะให้ได้ทันที สำหรับความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่ง ณ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่ง ล้านร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน สิบสี่ ล้าน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน โดยมียอดการใช้จ่ายสะสม เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และภาครัฐรวมจ่ายอีก สามหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ชลบุรี สงขลา เชียงใหม่ และสมุทรปราการตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ